สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้คำสั่ง /fill tnt ครับ มันใช้ได้กับหลายบล็อกเลยครับ แต่วันนี้เราจะมาดูก่อนว่า TNT แค่หนึ่งอันทำยังไงครับ อันนี้คือ flint and steel หนึ่งอันนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเรียกมาหลาย ๆ อันเลยครับ /fill แล้วก็เว้นนะครับ กดอันนี้สามครั้งครับ แล้วก็ 30 ความจริงเลือกเลขอื่นได้นะครับ แต่ผมไม่อยากให้เกมผมแหลกไป แล้วก็ 30 อีกทีครับ แล้วก็อันนี้ ทีนี้ก็เลือกบล็อกที่อยากได้ครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาใช้ TNT ครับ เพราะฉะนั้นก็ TNT แล้วก็ โอเค นี่ไงครับ ได้แล้ว แล้วทีนี้เราก็จุดตรงนี้ครับ แล้วก็ต้องหนีแล้วครับ นี่ครับ ผมจะอยู่ในครีเอทีฟเพราะผมไม่อยากตายครับ และนี่ครับคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น สวัสดีครับ เดี๋ยว